สายวิ่งบน
สายขยัน
สายขยัน สายออกกำลังกายศูนย์บน
อ่ะทีมศูนย์อยู่บนนะครับ
น้องฟิล์มกำลังทำงานอยู่
งวดของลุงหมานี่เข้าทุกรอบนะครับตั้งแต่ตามมานะครับผมเข้ามานี่เข้าทุ
24 งวด
กรอบ ครับเข้าทุกงวด
ยังไม่หลุด
ครับอ่ะศูนย์บนครับผม
ศูนย์บน
ศูนย์ยังอยู่ใช่ไหมครับลุงหมานวันนี้
ครับผมศูนย์ยังอยู่ครับ
ศูนย์ยังไม่ไปหนีไปไหน
เผลอๆสัญจร00ด้วยซ้ำ
สัญจรลงไต่ได้ปีนี้
ครับ ศูนย์บน
ศูนย์บนจับคู่ไหมครับลุง
จับคู่07
07
07
มีกระถางครับ
มี3หาง
สามหาง
หลักร้อย2ตัว
07
07
07
08ตัวแถม00
นะครับ พอรุ่นได้อีกนะ 00
หลักร้อย3กับ4
สามตัวจับคู่มีกี่ชุดครับมีไหมครับงวดนี้
ก็หลักร้อยนั่นแหละ3กับ4นั่นแหละ
มีครับ 3กับ4
ก็คือให้จับใส่0 07 08 00ใช่ไหมครับ
ครับผม
คราวนี้จะได้มาต่อล่าง3ตัวโอ้โหเน้น2ชุด
ครับผม
3ตัว2ชุด
308
308
408วิ่งล่าง
เอาล่างมีกี่ชุดครับ
4ชุด
ล่างไหนครับล่างวิ่ง1กับ2
วิ่ง1กับ2 เน้น2
วิ่ง1กับ2เด้อ
เน้น 2จับคู่
เน้น2
7
71
เอา 71 71
7กับ 1 7 1
71
จับคู่7 1
71
72 81 82
ตัวนะครับ
ตัวเน้น
นี่นี่เลย
72
ข้างบนเน้นตัวไหนครับผมข้างบน
80 08
ฮะ
08
08
408 ตัวเน้น
สามตัวเน้น 408โอเค
ครับผม
เน้นไปที่ตัววงกลมนะครับอ่ะมาเลยทุกคน
เอาโชว์เลย
มา
ตัวเลยไม่ต้องรีรอ
เรียบร้อยแล้ว
งวดนี้
เขียนแบบด่วนๆ
บอกไปง่ายห่าง
3กับ4ยังไงก็ต้องมาตัวหนึ่งแน่นอน ถ้าลุงหมานจับ โบ4บเขาให้ FC จับ3น้ำก็ได้
ครับอ่ะสแคปครับท่านผู้ชม
ครับผม
โชว์แล้วแคปได้แคปได้ดูเลยนะครับ
สำหรับลุงหมานนะครับ
แล้วก็แชร์ด้วย
มานะครับลุงหมานสำหรับลุงหวานยังเน้นศูนย์เหมือนเดิม1 มีนาคมมีอะไรบ้างครับที่ลุงชอบครับลุง
ชอบที่สุด
ลุงชอบ0
ครับ
ชอบ0บน ชอบล่าง27 72
ครับผมอ่ะขอบคุณลุงหมานมากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่นะครับ
เน้น
ล่างนี่การเน้นตัว
272
72บ่ครับลุงอ๋อ
ครับผมล่างต้องมีให้เห็น เด่น2ต้อง27
ครับผม